เพื่อนคะมาดูอันนี้เราตะลึงงันมากเลย อุ้ยเพื่อนๆคะ เนี่ยค่ะตะลึงเลยค่ะ <laughs> ไม่คิดว่าจะเจอ ตรงนี้เป็นวันนี้แดดออกแล้วนะคะตอนนี้เรียกว่าแดดออกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เรียกว่าแดดออกแล้ว ถ้าแดดไม่ออกตรงนี้มืดมิดเลยโอ้โหหัก เธอเก็บเห็ดยังไงวะ จ้า โหล้วงเข้าไปลึกๆเลยนะ นี่ เพื่อนๆดูโอ้โห เพื่อนๆคะดูอะไร โอ้โหนี่ค่ะงามเงิดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้า เจอดอกหนึ่งเราก็เก็บค่ะ เพื่อนๆคะ จะไม่ให้ <laughs> จะไม่ให้เราตกใจได้ยังไงเนี่ยเห็ดมันจะเปื่อยแล้วค่ะเขารอเราจริงๆเลยเนี่ย มันไม่มีคนเก็บอ่ะแล้วก็กำลังขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็เขาหนาวด้วยตอนนี้ดูแล้วเนี่ย หนาวก็หนาว ดูนะคะ นี่เรียกเห็ดดำของแท้เลยค่ะดำจริงๆค่ะ เขาพยายามโตนะคะเนี่ยใต้ใต้ต้นสนเล็กๆเนี่ยค่ะ แต่ด้วยความเย็นเขาจะเริ่มเปื่อย มาดู แต่เขายังใช้ได้นะคะนี่ สำหรับเรานะ เราเสียดายค่ะ อันนี้เปื่อยแล้วเห็นไหมคะเนี่ยขาวจั๊วเลย เปื่อยเน่าเปื่อยค่ะ นี่ค่ะเขาก็เริ่มจริงๆแก่แล้ว ดูค่ะเราเกือบเลยไปค่ะดูสิคะเพื่อนๆคะเกือบเลยค่ะ เกือบไปเที่ยวเลยแล้วค่ะ ขายาวอยู่ค่ะ อืม นี่ค่ะ เด็ดเอา ได้ค่ะ นี่อีก นี่จ้า อืม นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะ เห็ดกระจายอยู่ทั่วไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บเลยจ้า เก็บตรงนี้ก่อนเลย โอ้ย ตรงนี้อีกจ้า นี่ โอ้ย เอาท้ายแล้ว ตรงนี้อีก <laughs> หลายดอกเลยจ้าตรงนี้ นี่ค่ะ <laughs> เยอะเลย เยอะเลยค่ะ โอ้ย อุ้ย ก่อน นี่ค่ะ ดอกก็เล็กจัง เปื่อยแล้วด้วย บางดอก นี่จ้ะ นี่ดอกนี้ใหญ่ ใหญ่จริงๆอะดอกนี้ นี่จ้า นี่ค่ะ นี่ ขึ้นเยอะอยู่ค่ะตรงนี้ ตรงนี้ นี่จ้ะ เห็ด จ้ะ ขึ้นเยอะอยู่นะคะ นี่ แต่อ่อนๆเยอะค่ะ เราปล่อยไว้ เอาดอกใหญ่อะ นี่จ้ะ นี่ ดูดู ดอกนี้ เพื่อน เก็บค่ะเก็บ นี่ด้วยจ้า เจ็บด้วยจ้า แต่เยอะอยู่นะนี่ มาครึ่งชั่วโมงแล้ว นี่จ้าเพื่อนๆ เขาเกิดกับเชื้อเขาอยู่ที่ต้นสนใช่ไหมคะ เก็บค่ะเก็บเก็บเก็บ นี่ดู เก็บค่ะ ตรงนี้เป็นเนินแสงดีทีเดียว โอ้ยอันนี้นะคะ ดูดิเห็นแล้วก็แบบว่าเพื่อนๆดู อย่าให้ดู มันก็มีแววว่าจะเน่านะคะ ถ้าไม่ได้เก็บ เหนียวเลยค่ะ เขาอยู่ใต้ต้นต้นสนค่ะ ที่รอดได้เนี่ย นี่ค่ะ นี่จ้า มาไม่ผิดหวังจริงอะวันนี้เนี่ย แต่เปราะมากเลยค่ะ เขาอยู่ใต้ต้น ใต้ต้นสนเลย อุ้ยมีอีก มีอีก มีอีก เพื่อนๆ มีอีก เดี๋ยว ไปไป เพื่อนๆ เห็นไหมคะนั่น เหลืองๆ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องเหยียบ เหยียบต้นสนไว้ก่อน ขอเหยียบต้นสนก่อน นี่เก็บเห็ดนี่ กว่าจะได้เห็ดนี่ ดูนะคะ นี่ นี่ค่ะ อุ้ยเห็ด เห็ดของเรา ได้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  มุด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  มุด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  มุดมุดมุด มุดมุด งามมากเลย เพื่อนๆเนี่ย โอ้ย ต้นสนก็มีหนามนะคะ เพื่อนๆดู เฮ้ย เราว่าหมดแล้วนะ เรายังเจออยู่ อุตส่าห์ลงคลิปไป ใช่ไหมเพื่อนๆ ดูดิ ลงคลิปไปว่าหมดแล้ว